โรลส์รอยส์มอเตอร์โฮมเป็นความหรูหราที่สุดของโลกยานยนต์ที่ถูกผสมผสานร,ระหว่างความคลาสสิกของแบรนด์โรลส์รอยกับนวัตกรรมขององค์การใช้ชีวิตบนถนนประเทศไทยมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายเหนือระดับการท่องเที่ยวการพักผ่อนและการใช้ชีวิตประจำวันกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนใครรถโรลส์รอยส์มอเตอร์โฮมถูกออกแบบให้มีความประณีตทุกมุมมองวัสดุที่เลือกใช้ล้วนเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดตั้งแต่เบาะนั่งหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายระบบไไาาาายนทที่สาา่สสรรรรบเพือ้งรราา้งกกกศตตแ และโลหะขัดเงาซึ่งสะท้อนความหรูหราในสไตล์อังกฤษแท้ r o l l อ r o y c e m o t o r h o m ไม่ใช่แค่รถบ้านแต่คือคฤราสนาเคลื่อนที่ที่ให้ความรู้สึกเหนือชั้นเมื่อขับเคลื่อนไปตามถนนในกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตหรือหัวหินผู้คนต่างเหลียวมองด้วยความประทับใจ การเดินทางด้วยโรลรอยส์มอเตอร์โฮมทำให้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเปลี่ยนไปตลอดการคุณสามารถขับไปที่ชายหาดสวยงามในพัทยาแล้วจอดรถพักผ่อนพร้อมเปิดห้องนั่งเล่นสุดหรูชมวิวทะเลหรือขับขึ้นเขาไปยังเชียงรายเพื่อสัมผัสอากาศเย็นสบายบนภูเขาพร้อมเครื่องปรับอากาศอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติโรลรอยส์มอเตอร์โฮมยังมาพร้อมกับห้องครัวขนาดเล็กที่มีอุปกรณ์ครบครันคุณสามารถทำอาหารไทยแท้เช่นต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวานภายในรถโดยไม่ต้องพึ่งพาร้านอาหารภายนอกสิ่งเหล่านี้คือความสะดวกสบายที่ตอบโจทยย์ววิิีีชตสมั ใหม่และสร้างความสุขในทุกการเดินทาง โรล o ์รอยส์มอเตอร์โฮมยังมีระบบความปลอดภัยระดับสูงเช่นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรกอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่บนถนนที่คดเคียวปลอดภัยมากขึ้นภายในห้องโดยสารยังติดตั้งระบบความบันเทิงสุดลำ้ำเช่นทีวีจอใหญ่ระบบเสียงรอบทิศทางที่รองรับทั้ง Netflix YouTube Spotify และสตรีมมิ่งอื่นๆคุณสามารถชมภาพยนตร์ฟังเพลงหรือแม้แต่ประชุมออนไลน์ line, ผ่านระบบวิดีโอคอลได้อย่างไร้ปัญหาโรล o ์รอยส์มอเตอร์โฮมยังมีห้องนอนที่กว้างขวาง,วางเตียงนุ่มพิเศษผ ท้าดาวและม่านไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสทำให้คุณหลับสบายเหมือนอยู่ในคฤหาสน์ส่วนตัว ในประเทศไทยโรลส์รอยส์มอเตอร์โฮมถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในโลกออนไลน์และกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความหรูหรามีการแชร์ภาพและวิดีโอบนโซเชียลมีเดียอย่าง tikk t อกอินสตาแกรมและ YouTube ซึ่งกลายเป็นกระแสะไวรัลอย่างรวดเร็วคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตต่างอยากสัมผัสโรลส์รอยส์มอเตอร์โฮมอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครความหรูหราเหนือระดับและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันทำให้โรลส์ญญลอรอยส์มอเต หลายคนมองว่า Roll r รลส์โรลส์มอเตอร์โ e มเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าม,มากว่าการซื้อบ้านตากอากาศเพราะคุณสามารถเคลื่อนย้ายบ้านของคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นริมทะเลภูเขาหรือแม้กระทั่งใจกลางเมืองกรุงเทพการมีโรลส์โรลส์มอเตอร์โมคือการมีวิถีชีวิตแบบอิสระคุณสามารถ,าารถจัดปาร์ตี้เล็กๆก,กับเพื่อนครอบครัวหรือนั่งจิบไวน์ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างเป็นส่วนตัวโรลส์โรลส์มอเตอร์โ e ยังตอบโจทย์กลุ่มนักธุรกิจที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางคุณสามารถประชุมงานขณะเดินทางได้โดยไม่เสียเวลาและยยังงมมมีอออออินนเเเเทรเร์็็ตตคคววาสูชื่่ โลกดิจิทัลอยู่เสมอ ประเทศไทยเป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับโรลรอยส์มอเตอร์โฮมเพราะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างเดินทางมาที่นี่ทุกปีและต้องการประสบการณ์ที่หรูหราพิเศษมอเตอร์โฮมหรูแบบนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ทั้งในกรุงเทพมหานครหัวหินเชียงใหม่กระบี่ภูเก็ตและเกาะสมุยโรลรอยส์มอเตอร์โฮมจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่รักความหรูหราและต้องการใช้ชีวิตอย่างเหนือระดับในทุกการเดินทางบนถนนไทยโรลรอยส์มอเตอร์โฮมไม่ใช่เพียงแค่รถแต่คือประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ทุกกเเเส้นนททาาาาางงงลยป็รรื่่่่อววแหหคมมีไ In suit